สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง K2 PLUTO ช่องสำหรับคนรักยูริและจะรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นยูรินะคะ วันนี้ขนมไม่ได้มารีวิวนิยายนะ แต่ว่าเราจะมาเปิดกล่องนิยายจาก Lily House กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม
ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามและรับชมรับฟังด้วยนะคะ ใครที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรก แล้วรู้สึกชื่นชอบการนำเสนอของขนมนะคะ ก็รบกวนกดติดตามช่อง K2 PLUTO ด้วยนะ โดยปกติแล้วเนี่ยขนมจะสั่งนิยายส่วนใหญ่จากที่นี่เลยค่ะ ส่วนตัวนะค่อนข้างชอบการห่อของเขาเป็นพิเศษค่ะ อีกอย่างแอดมินก็เป็นกันเองมากเลยนะ ใครที่เคยสั่งนิยายจาก Lily House แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ประทับใจตรงไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยสั่งแล้วอยากได้นิยายดีๆ สนุกๆ ไว้อ่านสักเล่มหนึ่งเนี่ย ขนมก็แนะนำที่นี่เลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าจะ inbox ไปในเพจก็ได้นะ สะดวกด้วย ตอนนี้นิยาย pre-order เพียบเลยค่ะ หลายเรื่องมากๆเลย แต่ละเรื่องคือดี งานก็ดี writer ก็น่ารักนะคะ สนุกทุกเรื่องจริงๆแหละ แล้วขนมก็โดนตกอีกแล้วเช่นกันนะคะ ก็เตรียมสั่งนิยายเพิ่มอีกแล้วค่ะ ทั้งๆที่อันเก่าก็ยังอ่านไม่จบเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Lily House เนี่ยเป็นสำนักพิมพ์ที่ขนมประทับใจที่สุดเลยนะคะ ที่เคยสั่งมาทั้งหมดทั้งมวลนะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยแหละ ด้วยความที่เราเปิดมาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรใช่ปะ แค่ได้หนังสือครบตามจำนวนที่เราสั่งแบบไม่ได้เสียหายกล่องไม่บุบมาก ข้างในไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคแล้ว แต่ว่ากับ Lily House เนี่ยได้เซอร์ไพรส์ด้วยการห่อน่ารักน่ารักแบบที่ขนมได้รีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เปิดมาก็ยิ้มอะนะ คิดดูกว่าจะได้แต่ละกล่องอะต้องใช้เวลาประดิษฐ์เท่าไหร่นะคะ แล้วถ้ามีออเดอร์เยอะๆเนี่ย คือแอดมินได้นอนกันหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ขนมสงสัยนะ มีการ์ดด้วยอ่ะ อ๋อ การ์ดจากเรื่อง Processor นะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่ทำให้มีหนังสือเล่มนี้นะคะ หวังว่าจะมีความสุขกับการอ่าน ฝากพี่ระวีกับน้องตะวันด้วยค่ะ เขียนโดยคุณแซลมอนนะคะ การ์ดน่ารักมากอ่ะ เขียนด้วยลายมือด้วยนะคะ ด้านในก็มีกระดาษเป็นฝอยๆกันกระแทกแบบนี้นะคะ มาให้เราทั้งด้านบนและก็ด้านล่างเลย เอาจริงๆนะ ถ้าด้านในใส่กระดาษฝอยแบบนี้ใช่ปะ กระดาษฝอยที่กันกระแทกอ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่บับเบิ้ลก็ได้นะคะ แต่ว่า Lily House เนี่ยก็ใส่มาให้เราด้วยอีกชั้นหนึ่งนะ ดูสิสำนักพิมพ์อะไรน่ารักขนาดนี้นะคะ แล้วก็ได้สติกเกอร์มาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ กับข้อความเขียนด้วยลายมือที่มุมเดิมแบบนี้นะ จะว่าไปห่อด้วยกระดาษคราฟแล้วก็ผูกเชือกป่านแบบนี้นะ เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนห่อยาสมัยก่อนอะห่อยาแบบสมัยโบราณที่เขาเป็นยาต้มอะไรแบบเนี้ย เหมือนจริงๆนะ บางเรื่องถ้าเราสั่ง pre-order ก็จะมีของอื่นๆให้เราสะสมอีกนะคะ อย่างเช่นโปสการ์ดบางเรื่องเนี่ยก็ได้เฉพาะตอน pre นะคะ พวงกุญแจ สมุดโน้ต การ์ดแข็ง ปกซ่อนแม่สติกเกอร์ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ แล้วแต่ว่า writer คนไหนเนี่ยจะหยิบอะไรมาเป็นของแถมพิเศษนะ กล่องนี้เนี่ยขนมสั่งมา 3 เล่มนะคะ ก็จะมีเรื่อง Traffic Jam การเดินทางระหว่างเรา แต่ก็แปลกใจคือไม่คิดว่าเล่มนี้จะเล็กๆขนาดนี้นะคะ อีกเรื่องก็คือ Lost and Found แล้วก็ Processor เป็นสิทธิ์ของเธอค่ะ สองเล่มนี้เนี่ยเล็กมากเลยนะคะทุกคน ขนาดแบบน่าพกติดตัวไปอ่านข้างนอกมากเลยอะ ตอนแรกนะขนมคิดไว้นะว่าไซส์คงจะประมาณนิยายของเจ้าปลาน้อยนะคะ แต่ปรากฏว่าเล่มเล็กกว่าอีกนะ ขนมเนี่ยจะเทียบให้ดูกับเรื่องแก๊ปนะคะ เล็กกว่าค่อนข้างจะเยอะเลยอะ อย่างนี้เนี่ยเวลาออกไปข้างนอกพกไปด้วยก็คือสบายเลยอะ Lost and Found เป็นเรื่องสั้นนะคะ ก็ตอนละคู่นะ เปิดให้อ่านฟรีใน Read อะไรนะคะ แค่คู่แรกเนี่ยก็อบอุ่นแล้วนะ เนื้อเรื่องค่อนข้างจะออกไปทางหวานละมุนเลยแหละ เล่มนี้ถ้าอ่านจบแล้วขนมจะมารีวิวให้รับชมรับฟังกันอีกครั้งนะคะ และที่สำคัญปกน่ารักมาก <laughs> เรื่องนิยายที่ปกอีกแล้วอ่ะ แล้วก็ Processor นะคะ เป็นศิษย์ของเธอ เล่มนี้ขนมชอบเป็นพิเศษเลยนะคะ รักต่างวัยของอาจารย์กับนิสิตนะ ตอนเห็นปกครั้งแรกอ่ะ ขนมว่ามันเหมือนกับ fic นะ ส่วนใหญ่อ่ะ ปก fic จะเป็นแนวๆนี้นะคะ ดูแบบเรียบๆ สวยนะ ไม่ค่อยเห็นปกแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ เรื่องนี้เนี่ยคู่กับการ์ดที่เห็นตอนเราเปิดครั้งแรกนะคะ การ์ดเนี่ยมีหลายแบบนะ ขนมได้แบบนี้มาเป็นสีที่ชอบเลยอ่ะ เหมือนจะรู้ว่าชอบแนวๆนี้นะคะ และเล่มสุดท้ายนะคะก็คือ Traffic Jam การเดินทางระหว่างเรา เล่มก็เล็กๆน่ารักนะ ตัวเล่มเนี่ยไม่ได้หนามากเลยนะคะ อ่านประมาณ 1-2 วันนะก็น่าจะจบแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องสั้นเหมือนกับ Lost and Found นะ ทั้งหมด 3 เล่มนี้นะคะ ที่ pre-order มา คือปกสวยแน่นอนค่ะ ปกสวยแน่ๆ งานดีค่ะ คุณภาพอัดแน่นทุกๆเรื่องเลยนะ สำหรับใครที่สงสัยว่า ขนมรู้ได้ยังไง ว่าหนังสือเล่มไหนของ writer ที่เรากำลังติดตามอยู่เนี่ย เปิด pre-order เมื่อไหร่ หรือว่ามีนิยายเล่มไหนที่น่าสนใจกำลังเปิด pre-order อยู่ณขณะนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยขนมจะอ่านใน Readalike แล้ว writer ก็จะแจ้งเราตลอดนะคะว่า จะเปิด pre-order นะ ตอนนี้มีอีบุ๊กนะ อ่านในอีบุ๊กก่อน ค่อยสั่งซื้อเป็นตัวเล่มก็ได้ หรือว่าจะสั่งเป็นรูปเล่มมาก่อนตามที่เราสะดวกเลยก็ได้นะคะ ถ้าเป็นกรณีที่ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์นะคะ เขาก็จะแจ้งในเพจหรือว่า Twitter บางเรื่องเนี่ยขนมก็ไม่ได้ติดตาม writer ตั้งแต่แรกนะคะ แต่เห็นปกสวยดีนะ เลยลองไปอ่านตัวอย่างดูนะคะ ของ Lily House เนี่ยเขาจะมีตัวอย่างให้อ่านในแคปชั่นด้วยนะ ลองกดเข้าไปดูได้นะคะ เล่มไหนที่ชอบเนี่ยขนมก็สั่งกับสำนักพิมพ์เลยค่ะ คือง่ายดีไม่ต้องไปผ่านอะไรหลายขั้นตอนเนาะ 3 เล่มนี้เนี่ยสนุกทุกเรื่องเลยนะคะ อบอุ่นหัวใจ feel good ไร้ดราม่าให้หัวใจของเราแบบพองโตได้ทุกทีที่อ่านเลยนะ แต่ละเรื่องเนี่ยมีสไตล์ในการเล่าลำดับเหตุการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่อารมณ์หนึ่งเนี่ยที่เหมือนกันทั้ง3เล่มเนี้ยก็คือสนุกมากค่ะ ถ้าแยกร่างได้นะ ก็คืออยากแยก <laughs> ถ้าแยกร่างได้นะ ก็คืออยากแยกร่าง แล้วก็อ่านพร้อมกันทั้ง3เล่มเลยค่ะ เอาล่ะ ใครที่อยากซื้อนิยายดีๆ ไว้อ่านวันว่างๆนะคะ หรือว่าชอบอ่านนิยายอยู่แล้วเนี่ย แล้วอยากสะสมเพิ่มเติมนะ ขนมก็แนะนำ3เล่มนี้ในตอนนี้นะคะ แล้วก็แนะนำ Lily House เลยค่ะ ของเขาน่ารักจริงๆอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าอวยนะ เปิดกล่องให้เห็นกันขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่น่ารักไม่ได้แล้วนะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ถ้าสนใจเข้าไปดูก่อนก็คลิกไปได้เลยนะ ขนมพยายามหาช่องทางที่สะดวกที่สุดสำหรับทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ ถ้าหากวันนี้เนี่ยขนมพูดจาไม่ชัดเจนหรือว่าติดขัดตรงไหน ก็ขออภัยทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขนมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า ขนมจะหยิบนิยายเรื่องไหนมารีวิว มาเล่าให้ฟังก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง K2 PLUTO ด้วยนะคะ ขอให้คุณสนุกกับนิยายที่อ่าน สวัสดีค่ะ